สวัสดีค่ะ พบกับยิน Breyton Sure และรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยีก็มาพร้อมกับรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ แล้วราคาคุ้มค่ามากๆ เพราะคันนี้เนี่ยออกใหม่ป้ายแดงจะอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทเลย แต่วันนี้พอมาเป็นรถมือสองราคา drop ลงเยอะมากๆเรียกได้ว่าถูกมากๆเลย เป็นเจ้าของรถยุโรปได้ในราคารถญี่ปุ่นเลยค่ะ กับ BMW X1 sDrive หนึ่งจุด แปด ดี XLINE ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเบาๆวันนี้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาดูด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมมีช่องลมด้านในตามเอกลักษณ์ของ BMW เลยค่ะ ระบบไฟ Projector Lens แอล อี ดี ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ลาย Wide Spoke มาดูภายในของเขาดีกว่ากับเบาะหนังสีน้ำตาลตกแต่งมาแบบลายไม้โอ๊ก grain matte ก็หรูหรามากๆเข้ากับตัวรถเลย เบาะไฟฟ้า memory ได้ สอง ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control คันนี้มีจอ iDrive มาให้ แปดจุดแปด นิ้ว รองรับครบทุกฟังก์ชันเลย พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด speed พร้อมกับระบบ Heads Up Display ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ระบบไฟ Ambient Light คันนี้ก็มีเพิ่มความหรูหราให้กับรถไปอีกค่ะ โหมดการขับขี่ของคันนี้มีด้วยกัน สาม โหมด ประกอบไปด้วยโหมด Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport ค่ะ สภาพเบาะไม่มีรอยเลยค่ะ สภาพสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใหม่มากๆ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ด้านหลังกับระบบไฟท้าย แอล อี ดี มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้า ข้างในจุสัมภาระได้เยอะ กว้างขวางแล้วก็อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ยินย้ำราคาให้อีกที ราคาสุดพิเศษวันนี้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ใครที่สนใจเรายังมีรับประกันหลังการขายอีกด้วย สูงสุดตามเงื่อนไข สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น โล สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ เอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 ค่ะ และพบกับยินได้ทุกวันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ